สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันกับเหยื่อยางนะครับตัวนี้จะเรียกว่าปลายางหนอนยางก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครเรียกแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นเหยื่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย HUNSA BAIT นั่นเองตัวนี้มีชื่อว่าเจ้า SPIKE นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะเรียกว่า Spiky ก็ได้นะครับวันนี้มารีวิวสองรุ่นเลยนะครับมันมันคือชื่อเดียวกันแต่ว่าสองขนาดแล้วกันนะครับก็มีขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับกับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองครับมาเริ่มที่แพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับแพ็กเกจของทางค่าย HUNSA BAIT เนี่ยก็จะเป็นซองพลาสติกนะครับแล้วก็ล็อกด้วยซิปแบบนี้แหละนะครับก็ป้องกันอากาศเข้าไปนะครับเพราะว่าเหยื่อยางเนี่ยมันจะมีความ sensitive กับอากาศแล้วก็สิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปนะครับปนเปื้อนกับตัววัสดุนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับด้านหน้าอ่าด้านหน้าก่อนนะครับด้านบนก็เป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับแล้วก็มุมล่างขวานะครับก็เป็นชื่อรุ่นนะครับพร้อมสเปคคร่าวๆนั่นเองนะครับด้านหลังก็เป็นสโลแกนของทางค่ายนะครับ action ดึงดูดปลาสีสันและหน้าตาดึงดูดคนนะครับเป็นงานฝีมือคนไทย Made in Thailand นั่นเองนะครับอ่ะทั้งสองรุ่นนะครับทั้งสองขนาดนะครับหน้าตาของแพ็กเกจเหมือนกันเลยครับแบบนี้เลยโดยในหนึ่งซองเนี่ยนะครับก็จะบรรจุเหยื่อทั้งหมดหกตัวนะครับมาพร้อมเบ็ดอีกหนึ่งตัวนะครับแถมให้โดยขนาดของเจ้าสไปซ์เนี่ยนะครับถ้าเป็นขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยเซ็ตน้ำหนักมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด กรัมนะครับและด้านในเนี่ยก็แถมตัวเบ็ดนะครับขนาด หนึ่ง โอ มาให้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าสไปซ์นะครับรุ่นพี่เนี่ยนะครับขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยเซ็ตน้ำหนักไว้ที่ ห้าจุดเจ็ด กรัมน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีตัวเบ็ดนะครับขนาด สอง โอ ให้อีกหนึ่งตัวนะครับโดยในหนึ่งซองก็บรรจุ หก ตัวเท่ากันนั่นเองนี่ก็เป็นขนาดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับเจ้าสไปซ์นะครับขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรกับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับขนาดต่างกันอยู่หนึ่งเซนติเมตรนั่นเองโดยเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับน้ำหนักเซตไว้ที่ สามจุดเจ็ด กรัมนะครับส่วนตัวใหญ่นะครับน้ำหนักเซตไว้ที่ ห้าจุดเจ็ด กรัมนั่นเองนะครับโดยทางค่ายเนี่ยเคลมว่า action นะเด้นทั้งตัวเลยนะเออนะสำหรับเจ้าสไปเนี่ยนะครับมีให้บริการถึงเก้าสีเลยนะครับสำหรับใครที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีว่ามันดิ้นแบบไหนนะครับเหยื่อยางประเภทนี้นะครับและทรงแบบนี้บางคนเรียกปลายางบางคนเรียกหนอนยางนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเรียกได้ครับนี่ก็คือขนาดเปรียบเทียบกันนะครับของเจ้าสไปหรือว่าสไปกี้นั่นเองมาดูรายละเอียดโดยรอบของเจ้าสไปกันบ้างนะครับว่าหน้าตาเนี่ยนะครับและรูปร่างต่างๆเนี่ยนะครับองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนตัวนี้ก็คล้ายๆรูปปลานะครับแต่ว่ามีลักษณะของการทำร่องทำบากเนี่ยไว้ทั้งตัวเลยนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะซ่อนปลายเกสรเบ็ดที่ดีเลยพวกนี้นะครับแล้วก็ mark บนตัวมันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ที่บริเวณด้านหัวนะครับที่ mark ไว้ว่าหรรษานั่นเองก็คือชื่อค่ายนั่นเองนะครับค่ายหรรษานั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับปลายางหนอนยางพวกนี้เราสามารถเกี่ยวได้รอบตัวเลยนะครับขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ ลักษณะหน้างานนะครับสถานการณ์จริงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นโดยรอบนะครับแล้วก็ mark ต่างๆที่น้าหนวดพยายามหาให้ชมกันครับสำหรับเจ้า Spike ต่อไปเรามาเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสองรุ่นนะครับรุ่นเล็กนะครับขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยนะครับไปดูน้ำหนักกันนะครับว่าเซตไว้ที่ สามจุดเจ็ด กรัมเนี่ยใช่หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับอ่ะเป๊ะเลยนะครับ สามจุดเจ็ดสอง กรัมนะครับถือว่าอยู่ในสเปคเป๊ะๆเลยนะครับต่อไปมาดูตัวใหญ่นะครับเจ้า Spike รุ่นพี่นะครับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเนี่ยเซตไว้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กรัมนั่นเองไปชมกันครับว่าถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะหางมันตกไปคือต้องบอกว่ามันมันจะค่อนข้างชั่งยากนิดนึงเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะอ่าประมาณนี้นะครับหัวมันอาจจะเลยไปนิดนึงนะครับแต่รับรองได้ว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ในสเปคแน่นอนนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ด กรัมนะครับก็อ่อนนิดเดียวอ่อนจุดศูนย์จุดศูนย์สาม กรัมนั่นเองนะครับนิดเดียวถือว่าทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Spike รุ่นเล็ก Spike รุ่นใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ในสเปคขนาดน้ำหนักที่เคลมไว้ครับต่อไปมาเช็คสเปคตามขนาดกันนิดนึงนะครับเริ่มจากเจ้า Spike ตัวเล็กก่อนนะครับ หกจุดห้า เซนติเมตรนี่นะหนวดเซตไว้เซตเวอร์เนียไว้ หกจุดห้า เซนติเมตรแล้วไปดูกันสิครับสเปคได้ไหมนะครับไม่มีปัญหานะอยู่ในสเปคนะครับต่อไปขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนั่นคือสเปคของพี่ใหญ่นะครับ Spike พี่ใหญ่นะเอาไปวัดกันดูนะครับว่าอยู่ขนาดไหมนะครับขนาดตามสเปคไหมเป๊ะเลยนะครับอ่ะเรื่องของขนาดนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าเราควรเช็คไว้เพราะว่าเราต้องเลือกอุปกรณ์นะครับที่เอามาประกอบกับชุดเหยื่อเนี่ยให้เหมาะสมด้วยเช่นการเลือกตาเบ็ดนั่นเองนี่ก็คือขนาดของเจ้า Spike ทั้งสองรุ่นครับต่อไปเรามาทดสอบการลอยน้ำนะครับของทั้งสองรุ่นเลยนะครับรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่สำหรับเจ้า Spike นะครับจากค่าย HUNSA BAIT นั่นเองนะครับแต่คาดการณ์ว่ามันน่าจะจมแหละนะครับเพราะว่าเท่าที่เคยรีวิวไปเนี่ยหลายๆรุ่นเนี่ยก็จมน้ำเหมือนกันนะครับอ้าวทดสอบทีเดียวเลยสองรุ่นไป เรียบร้อยนะครับก็ผลการทดสอบก็ชัดเจนนะครับมันเป็นเหยื่อจมน้ำนั่นเองนะครับเราจะได้เลือกวิธีการเล่นได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับการรีวิวเหยื่อยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย HUNSA BAIT นะครับที่มีชื่อรุ่นว่า Spike นะครับทบทวนสเปคกันอีกครั้งนะครับมีสองรุ่นนะครับรุ่นเล็กขนาด หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเซตไว้ที่เจ็ดกรัมนะครับหนึ่งซองมีหกตัวนะครับแถมเบ็ด หนึ่งโอ ให้อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นใหญ่นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ ห้าจุดเจ็ด กรัมนะครับหนึ่งซองมีหกตัวเช่นกันแถมเบ็ด สองโอ ให้หนึ่งตัวนะครับทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึงเก้าสีสันเลยลองไปเลือกกันดูแล้วกันนะครับวัยรุ่นและสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเจ้าเหยื่อตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยแล้วกันนะครับและพบกับคลิปถัดไปนะครับว่าน้าหนวดจะเอาเหยื่อตัวไหนมารีวิวอีกสำหรับวันนี้น้าหนวดกับเจ้าสไปกี้นะครับหรือว่าสไปเหยื่อยางจากค่าย HUNSA BAIT นะครับลาไปก่อนบ๊ายบาย